นกอีนั่นมากินหอย
มันลงมานี่ก็เป็น
ลงมาแล้วมือ
ป๊าด
น้ำแห้งมันก็ลงมาเลย
สุดยอด นี่มันนก นกอิหยังเกาะ ป๊าด บ่แม่นฝูงแม่ผึ้ง คักอีหลี ป๊าด เป็นร้อย แตกวุ่นๆ ปี๊บ คักอีหลีเด้อพี่น้อง ป๊าด เกี่ยวข้าวไป เบิ่งนกไปยังหยอดลงมาเท่านี้เด้อ
มันเห็นบักจ้อย
บ่ อื้อหือ พี่น้องเห็นบ่นก นกกินหอยนะ กินหอยเชอรี่นี่ ปู ปี๊บ มียังเป็นก้อนกัน ไปเกี่ยวข้าวก่อนพี่น้อง จั่งสิขึ้นกินข้าวเที่ยง โอ้ มันละคักเลย มันจุ่มกันไหม ว่าแม่นแม่ผึ้ง
ไก่ตัวนี้มันออกมาแล้วมันมากินข้าวเลย
สวัสดีทุกคนตอนเที่ยง ก็เหนื่อยนะฮะ เกี่ยวข้าววันนี้ก็เหนื่อย แต่ก็ยังดี แดดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ กินข้าวอยู่นาเด้อพี่น้อง มันกินข้าวอยู่เถียงนา สี่คน พ่อกับแม่ยังไปหาหน่อไม้อยู่ ไปหาหน่อไม้ยังบ่ทันมาอยู่ ทุกคนเห็นเข็มขัดข้อยแล้วเนาะ นี่ สีแดงเลยนี่ เข็มขัดสีแดง เชือกฟาง จอกบ่ได้เอาออกมาบ่นะ ไปจั่งใดก็บ่รู้ละ ของซื่อๆ รอคุณพ่อคุณแม่มาแต่หาหน่อไม้ก่อน
เธออย่าดัดจริตสิ จะพูดธรรมดาก็ได้
เธอเดินผ่านหน้ากล้อง สวัสดียัง
โอ้ ฉันไม่รู้เรื่อง
ไม่ เธอไม่รู้เรื่อง ฉันสวัสดีแล้วนะ สวัสดีแล้วนะ สวัสดีตอนไหน จะโดน
เจอกับมี สบายดีทุกคน
พ่อกับเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่า โอ้ ไม่ใช่
มา มา
สวัสดีค่ะ พ่อกับเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่า โอ้ย เอามาให้เปิ้ลบอก
ไปสิมาปาดกินมะฮุ่ง
เถียงนาน้อยก็มีแต่ไข่กี
ไข่กีไม่มี
ขา
เอามาพี่ จังหวะสิมาปาด โอ้ย หมดเลยนะ
ไม่ใช่ เดี๋ยวนี้ตลก บอกเขาไม่เห็นมีด ใช้มีด
เอามีดปูน หมดมันมาตื้อเหรอวะ เจ้าหวานเสื้อปูน
เฮ้ย มีดอยู่ไหนไม่รู้
เมื่อย เมื่อย เมื่อย
เดี๋ยวเถียงใหม่เด้ จะได้ไม่ต้องไก่ใครบางคน
เดี๋ยวฉันก็ขายหมดแล้ว ฉันก็จะไม่เลี้ยงแล้วไก่
ฉันไม่ปลื้มไก่
ฉันจะเลี้ยงแต่ไก่พันธุ์ไข่อย่างเดียว
เออ มันบ่ขึ้นเฮือน
ขึ้นคือเก่า คันปล่อยมัน
ไม่ปล่อยสิครับ จะไปปล่อยมันขึ้นเฮือนทำไม ฉันไม่ชอบ ไม่ชอบเป็ดชอบไก่มันขึ้นเฮือน ถ้าตัวไหนขึ้นเฮือนน่ะต้มโลด
เอาบ่หามีดมาให้
มีดไม่ใช่ละ มีดบ่ อีโต
ยังอีโต
ฮะ
มีดมันหมู่บ้านเขาปาดอยู่ตลอดนะ
ก็ปาดเอาไว้ซื้อ
ผูก ที่จะผูก ที่ไหนบอกไป
เออ ไปหาหน่อไม้
เกี่ยวมา
เอาเกี่ยวนี่เนี่ย
น่าดิ คนอยู่หลังเอาเกี่ยวมาจังหวะ ตามีแต่ผลตากินเอง
ลูกคมนะ เอาปาดหูมันก่อน นี่ให้น้ำไก่
นี่เรื่อง เป็นการประโยชน์ไก่
อะไรแซ่บ จะมาคงขับโก้มัน ไปจ้ะ
เบิ่ง
ไปบาดถึกสาดนะ ไปดังไฟขาตัวนี้ เอาต่อไป
นี่โห
ยังให้ไก่เพิ่น
เจ้ากินบ้างนะเนี่ย จะซ้อนมึงเบิ่ง ไปเมมา ไปดังเม ไปดีกว่า
ก็อันนั้นใกล้ๆ ดังไฟอยู่ ดังไฟก่อนพี่น้อง พ่อกับแม่มาแล้ว ใส่บาตรไม้อ่อน มีออยไฟอยู่นะ แม่เฒ่าการก็ได้มาก่อนแล้ว หายังอ่อยไฟ
อันนี้ไม่เอา อันนั้น มีอยู่อันนั้น
เอาเตียงมาไว้นี่
บักโกก เจ้าผักขะแยง
แยงเบาเอง
เขาไปเอาปลูกไว้บ่
เออ เขาปลูกไว้ ทีหลังมันก็มีแล้วแนว
นี่มันกำลังเป็นดอก เจ้าก็ไปเคาะอัน
เขาก็ให้เนาะ
ไปเคาะเฮ้ย เคาะเอาในมัน เคาะเอาในมาหว่าน เออ มาใกล้ๆ
เออ สิเลิก
เจ้าก็มีเจอพอแล้วนี่มันเจอได้หมดแล้ว
หมูเพิ่น
หมูปลากับปลา
ก็คือเอาของเรา
เอาของเราหมูเลยเจอรถ
ว่าเราก็เอาหมาก
กลายเป็นหนึ่งกักกัน มือบ่เลยครับ
เพิ่นก็ไปนำบ่ ไปหาหน่อไม้นะบ่
ไป จะที่นี่จะคุบปับคุบปับ มันจะคุบเสียงบ่มีแน่ได้
มีแต่คุบอย่างเดียว
คุบลูกเดียว
เอ้า สิตอดกันลงไป
บ่ได้ปล่อยมันออกบ่
ปล่อยมันก็ตอดกันอยู่หั่นเลย
เชอ เชอ
มันใกล้เด้ง เพราะว่าสองสามตอดมันเป็นหยัง
ไปยามฝนมันเป็นเรื่อง ไปยามแล้ง ไปยามแล้งมันใหญ่ไว
เบิ่งหน่อไม้นำแม่พี่น้อง กำลังแจกหน่อไม้พี่น้อง สบายดี FC แน่พี่น้อง
เดียวเด้อ
เหี่ยวแม่ สบายดี FC แน่
สบายดี มาเด้อ กินแกงหน่อไม้นำเดียวเด้อ
นี่ <laughs> แกงหน่อไม้กินอยู่ท่งนาพี่น้องมื้อนี้ กำลังดังไฟ ดังไฟแล้วก็ต้มหม้อ ต้มน้ำ <coughs> บรรยากาศอยู่เถียงนาลมลมมื้อนี้ เด้อ บ่อนสิกินข้าวได้อยู่เตียงพุ้น ไป เดี๋ยวต้มหน่อไม้ก่อน
เอาเปมาผูก
เปมาผูกในไส นี่ ใส่หลักอันนี้
เออ
คือเก่าแล้วมันบ่มี บ่มีฮ่ม เดี๋ยวต้นอันนี้ค่ะมันใหญ่นี่ก็ฮ่มดีอยู่เด้ เอ้าเหีย
จะเอามาหลายแต่
แกงหน่อไม้
พอแล้วกินหมด เอามาหลายเนาะ
เอาไปหลายๆ
ต้มหน่อไม้ก่อน มื้อนี้พ่อเป็นผู้แกงสู่กินเลยมื้อนี้ <laughs> พ่อลงมือเอง แกงหน่อไม้ กินอยู่เถียงนาเนาะพี่น้อง ลมเย็นดีดี เป็ดไก่ก็ฮ้องสุดสวนอยู่ <coughs> เดี๋ยวแกงหน่อไม้เสร็จจั่งมากินแกงหน่อไม้นำกันพี่น้อง
ปรุงหมดแล้ว กินแล้ว
หม้อดำ กินอยู่พุ้นบ่แม่ หรือกินอยู่พี้
กินอยู่สิเลิศนี่บ่ กินอยู่
กว้าง
โอ้ย เหยียบหนาม จุ๊บ เดี๋ยวตักแกงหน่อไม้ก่อนพี่น้อง เอาลุกทำแม่ น้ำ กินข้าว งีบหลับไปหน่อยนึง เอาถ้วยเดียวก็ได้แม่ ฝีมือพ่อ <laughs> แกงหน่อไม้สู่กิน เที่ยงพี่น้อง
ตอนโดเลย
ตอนบ่าย
บ่าย
ไม่ได้มาเก็บ จะมัดเอาของมาแล้ว
เอา
แม่ขมังใช่ปะ เนี่ยนี้นึง แล้วก็ไปถอนน้ำนะ ไป
ไม่
ไม่คำไม่ข้าวเหลา หาบเขา
ลมแต่เนาะ
เบิดฝนแล้ว เขาลมหนาว
มันเลยใส่ปุ๋ยอัน ใส่ปุ๋ยอันยางใส่แห้ง ฝนตกค่ำ
ยังมีเยอะจุดพัก
มันหนา
มาใหม่
แกงพร้าว ต้มมันอันเฮิงๆ หนึ่งให้แน่อยู่ อันนี้เจ้ามาก็ 11 โมงปลาย
12
เพื่อว่าเขาขึ้นน่ะ 11 โมง
นี่ก็ไม่เอาไม่ขอก็เอาทางหลุม ผักบุ้ง
สิบ่ได้บอกหยังเด้อพี่น้องเด้อ หิวข้าว
มันเจ้าจ้าไป มันมาส้มหามไปบ่แล้วบ่
บ่ฮู้แล้ว
มดเป็นมดหลาย
แก่แล้วมันจะหอมเนาะ ผักขะแยง
มันเป็นหมากก็ไปขอเอานำเขา
เอาเลย
ไปขอเอาเม็ดมันมาหว่าน
เป็นได้ปีเดียวเหมือนกัน ปีแรกเหมือนกันนะ มันก็คูอยู่หั่นแหละ
มันคือบ่มีผัก
เขาดุดเขาดิ นั่นมันน้ำท่วมดุ มันก็ตายแล้ว มันบ่มีเชื้อมัน
ก็มันมีได้ใน
น้ำ ก็มี 30 ปีท่วม 30 ปีท่วม มันบ่มี
ไอ้มาถมมันเวิร์นเนี่ย แต่ก็มันหลาย แต่น้ำท่วมมันไม่ได้เลย
ภาษาอยู่ทางบ้านเฮานะ ลกถิ่ม มันขึ้นมางามกับเขา
น้ำท่วมมันคือหลาย อึดน้ำซะ
อึด ที่ดำนานี่ก็โอ้ ดูด
อันนี้แต่หน้าเรื่อง หน้าเขาหน้าเขาลุง
ยามดำนา
จักคนแท้เออน้อง
เก้า
ยังหมด
ยังหมด
เออ
เอาคนเดียวเก้า คนน้อย
เราก็ได้ลูกหลายอยู่จ้ะ
เริ่มมาตายกับ 12 คนแล้วมั้ง ตายนำ
มาเด้อ มาเด้อ
เอาเฮ้ย
แกงหน่อไม้ โอ้ ของจะได้กบงาเนาะ ฮะ ว่าของจะได้กบงา
กบงาสิเลย ปลากับมีที่มีแต่หอย มันพวดน้ำอยู่นี่ฮะ
<laughs>
ว่าไหมเด้อ เด้อ
โลด ฝากโลด
แล้วมาแปลงเบ็ดล่ะ คือนกสองโตสามโต ตัวลบมันน่ะเนาะ โตไม่ดี
เถียงนานี่จักปี
เสามันตั้งแต่บักอึ่งยังน้อยๆ แต่พันถ้าเกิดทางบ่จักเสาอันนี้
แต่ก่อนอยู่แต่โน่นพุ้น
ย้ายไปนี่ ย้ายดอนนี่มาอยู่ดอนนั่น ย้ายดอนนั่นมาอยู่ดอนนี่ พอมันเสานาแล้วก็ย้ายยับมายับมาพุ้น
แดดเลยบ่
ตอนนี้ก็มีแต่ป่า เขาย้ายมาได้ 30 ปี
เบิ่ง
4-5 ปีแล้ว กว่าแล้วเนาะ
นานี่ได้เช่าเองบ่
หือ
ได้เช่าเองบ่ ว่าหรือพ่อหรือแม่นี่เช่าไว้
เช่าเอง
แล้วเช่าเอง ทั้งภาคบุญนั่นภาคบุญนี่แล้วเช่า
นาเก่ามันมีแต่ เดียว มีแต่หลุม
นั่นก็แล้วเช่าหมดเลย
ยกขึ้น
ดอนนาเขาอีนะฮะ ก็แล้วเช่าหมดแล้วนี่ ในเถียงเขา นาแล้วเช่าหมด เขานั่นนี่ละนา บ่ได้เช่า เขาก็ให้ใหญ่สองไฮ่ เช่า ข้าวนึงแล้วก็เช่าสองไฮ่ แล้วก็เฮ็ดหลุดไปอันเดียวหมด
อันไม่ขายไม่รู้จัก มาซื้อขายซื้อ
จักหมื่น หมื่นหนึ่งเนาะ
20,000 เดี๋ยวคิดเบิ่งนาฟังนะ 20,000
นา 20,000 ซ้ำกันนะ ถ้ามันมีเงินน่ะเนาะ
ถามบอกกี้ก็ว่าบ่อยากได้ บ่มีเงิน
เจ้าบ่ฮู้บ่
บ่มี
บักเอิงบ่ทันได้ไป เขาซื้อก็ดี
บ่
มันทันได้ไปทำงานครับ
20,000 บาทได้บักหลายนึงเนาะ
หญ้ากูมันเป็นแสนมันไม่ขาย
ของเฮาบ่ซื้อไว้แสนหนึ่งก็ได้ แต่ฮอดเฮกตาร์ดู
มา 3-4 พัน มา 6,000 3,000 ลืมละ
รวมๆ กะ ตัวพูดอันของแม่กับเฮาซื้อนะ กะสิเกือบๆ ส่ำของซุเจ้านี่เนาะ นาเฮา
ไผใส่เฮ็ด บ่มีผู้เฮ็ด
ปล่อยทิ้งซื่อ
เขาไม่ได้เฮ็ดนาชาวบ้าน
นาเลี้ยงชายบ่
นาเลี้ยงชาย
มีอยู่นำ ยังไม่อยู่นำ บ้านคันหน้าครับ
บ้านบ่อยู่
บ้านไม่อยู่
ช่วงยามฝน
เอา
ขาดเบิด เอากล่องมาให้พ่อกิน
ลืมเจ้าอ้าปากกว้างให้น้องกินข้าว ลืมเบิก
กินโลด
เอาเวลาเผลอ
เป็นเมื่อวาน
ลืมก็ได้ว่ามอดแล้ว
ยัง
มันเข้าบนบ่
ยัง
บักการมามันกินหลายมันเลยกินหมดเนาะการ
เอฟซีแห่งก็ยังให้เจ้าเว้าหลายๆ อยู่
อิ่มแซ่บ
น่าพูดถึง นามูลทางแม่จะบ่ได้ เขาเอาหมด พวกคนทางนั้นก็นา ทางนั้นก็โตสาวโต มีแต่นาเขาเจ้าสาวโตบ่ได้สาวแล้วบ่ได้ได้คือเขา
อะไรแบบได้ผู้เลี้ยงแม่
เลี้ยงมันสิแล้วเขาเลยไปเลี้ยงตายสิเลย
เขาบ่ให้เลย
ได้ตายอยู่น้ำลายมันตายเลย
มันก็ได้มูลทั้งนั้นแหละ
ถ้ามีเงินนั่น มูลน่ะ เขาเจ้าอยากขายอยู่ เขาเจ้ามาแบ่งเอาแล้วเขาอยากขายอยู่ประมาณแสนปลาย เกือบ 200,000 แหละเขาเอิ้นว่า
ไว้ต่อรองกัน
ของเอื้อยนาวซื้อนั่น ประมาณเฮกตาร์หนึ่งน่ะ 135,000
นาดินทรายมันหางงามแล้วว่ะ
ก็งามอยู่เป็นบางหม่อง
แต่บ่กินบ่หัวมัน
บ่
บ่การ
มันแห้งไวพูด
เขาบ่ได้กินข้าวได้เลยไหม
คันเอาปูนลงนะแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ ของเอื้อยน่ะเอาแกบลงนะ ปีแรกน่ะบ่ได้เฮ็ด ปีที่สองนี่ไปดำนะ ป๊าด จะแม่นมันงาม ตั้งแต่บ่มีแฮงบ่เฮ็ด
ถ้าเรามาเฮ็ดนาเพิ่น
ไป
เฮ็ดนำเขาบ่จิ๋วบ่
ไปตักเอาหนึ่งแกงในเครื่องหม้อนี่
เจอใกล้กับตากล่ะ
มึงไปกินในไสบักอันนี้ กินเชือกกะสีนี่เนาะ
กินข้าวอยู่นามื้อนี้แซ่บพี่น้อง เรือพ่อแกงให้กินนะแซ่บ
เจ้าแกงมันยำมานี่ เจ้ามักแกงมานี่ อิหยังก็มีก็ฮุบพึกใส่
หมอดแล้วดอกว่าได้จี่หอย จี่อันก้ามปูอยู่
ข้อยแกง ข้อยก็แกงคือทางบ้านข้อยละ ข้นๆ เลย เลื่อยหอยเลื่อยปู
อีจอย ใส่หมด ใส่หมด กะปูมันก็ใส่ ขี้หอยมันก็ใส่ บางเทื่อมันก็แกะได้มื้อหนึ่ง มันมาแกงนัวได้หมดแหละ นัวกับน้ำกะปู
ชี้ตรงตวงจังหน่อย
เฮ็ดปลาแดกกะปูไว้
ปูดอง
ให้เฮ็ดปูดอง
ถิ่มลงปลาแดก จักคืนสองคืนแล้วก็เอามาแกงใส่
ไปกินกับตำบักหุ่ง
โอเคเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็ยาวพอสมควรแล้ว เอาเป็นว่าบ่าวเอื้อบ่าวน้ำ แล้วก็พ่อกับแม่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศกินข้าวอยู่เถียงนาส่ำนี้ก่อนละกันเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อครับเด้อ คลิปนี้ก็ไปแล้ว สบายดี
สบายดี
อัน
แม่กับพ่อก็นั่งเล่นอยู่นะพี่ละ กินข้าวแล้วล่ะ <laughs> ตอนแรกนี่ลงมัดบ่
ทั้งมัดทั้งเกี่ยว
ทั้งมัดทั้งเกี่ยว